เอาทัวร์เหรอ
All right, let's move out.
ทัวร์
เข้ากลัวพี่แบงค์
เขากลัวเลย
โอ้โหพี่แบงค์
เรื่องอะตัวเจ็บจริง
ของจริงว่ะ ถ้าจริงพี่แบงค์ไม่โปรปะเนี่ย
Headshot.
มาโดนซัดอ่ะมันดูอ่ะ
100 เมตร
คิดพันเมตรมากกว่า
ไอ้ที่พี่แบงค์โปร
All right, let's move out.
ชัวร์ไปเริ่มเปิดโปรอะ
เออ ก็ยอมรับพี่แบงค์
ยอมรับมาพี่แบงค์ ไม่มีใครว่าพี่แบงค์
Headshot.
ตายแล้วต้องตายแล้วตายแล้ว
ใช่ใช่แล้ว
คือเห็นโปโดนมิดตันมา ตายด้วย
รู้หมดอะ
Bomb has been planted.
หัวดู
อะไร6 3 เมตร
โอ้โหไอ้เหี้ย ยิงกูเป็นไก่เลยอ่ะ
เด็ดเค
ไอ้ต้องกูเทว่ะ
เทเท
Bomb defused.
ตอนทัวร์ไม่ได้อ่ะตอนทัวร์ให้พี่เฟนนี่มาช่วยดิ
Mission fail.
เอ้ยตอนทัวร์ไปรับเมียแน่นอน
Okay, let's go.
พี่แบงค์เบาจุง
ไอ้เหี้ยวัดกับพี่แบงค์ไม่ไหวหรอไอ้สัตว์
เออตอนเบา
ดู 26
ใจเย็นใจเย็นมึงกลับมาก่อนใจเย็น เฮ้ยใครอยู่วะเฮ้ยใครกู ไปไหน ว่าละ
Headshot. Blue team win.
อะไรโปรแล้วไง
กระทัวอะไรรีสกอร์ดู
โปรแล้วไงฮะพี่แบงค์
โอ้แล้วไง